สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะซึ่งวันนี้ค่ะกวางก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำอีกเหมือนเดิม ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะเอาใจสาวๆที่อยากจะผิวขาวแบบขาวเร็วมากแล้วก็bling สุดๆ ต้องตัวนี้เลยค่ะสำหรับ Gluta Italy เป็นไง ฟังชื่อก็ไฮโซแล้วอะให้ดูกล่องใกล้ๆก่อน นี่นะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นกล่องแล้วก็เป็นซองอยู่อะแน่นนิดนึงอะเอาเป็นว่าเป็นประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับกล่อง Gluta Italy ซึ่งสำหรับ Gluta Italy เนี่ยค่ะจะมาเอาใจสาวๆที่ทานกลูต้าแล้วก็ไม่ค่อยขาว ขาวไม่สม่ำเสมอ แล้วก็อยากจะขาวแบบขาวไวขึ้นอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยจะการันตีได้เลยว่าขาวภายใน 9 วัน เพราะว่ากวางทานมาแล้วเนี่ยวันนี้ประมาณวันที่ 7 ขาวขึ้นแบบจริงๆ ที่สำคัญนะคะตัวเนี้ยมีส่วนผสมที่รวบรวมกันมาจากทั่วโลกเลย เป็นส่วนผสมที่แพง คือแบรนด์เนี่ยเขากล้าการันตีเลยว่าส่วนผสมที่เขาเลือกใช้เนี่ยเป็นส่วนผสมที่แพงจริงๆ แล้วก็มีคุณภาพจริงๆ ก็คือไม่ได้เอาส่วนผสมแบบไปเรื่อยหรือว่าราคาถูกเงี้ยค่ะ คือหวังสำหรับให้ลูกค้าเนี่ยได้ของดีจริงๆ ที่สำคัญด้วยนะคะมีการทดลองมาแล้วทั้งกลุ่มผู้ชายและกลุ่มผู้หญิงที่ลองทานตัว Gluta Italy เนี้ยไม่มีผลข้างเคียง ไม่เป็นอันตราย แล้วก็ขาวจริงทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ยใน 9 วันหรือว่าใน 1 สัปดาห์คืออาทิตย์เดียวเท่านั้น แล้วก็ส่วนประกอบหลักๆของเขานะคะนอกจากจะมีส่วนผสมที่คัดสรรมาจากทั่วมุมโลกแล้วเนี่ยรับรองเลยว่าไม่มีสารเคมีไม่เป็นอันตรายเป็นส่วนประกอบจากธรรมชาติ มีทั้งคอลลาเจน แอลกลูตามีนกลูตาไทโอน แล้วก็แอลคาร์นิทีนด้วย หรือว่าจะเป็นนะคะส่วนประกอบหลักๆ พวกวิตามินซีแล้วก็ซิงค์ต่างๆเนี่ยเป็นวิตามินที่ร่างกายต้องการอยู่แล้ว ซึ่งสำหรับผู้หญิงนะคะต้องการวิตามินซีต่อวันเนี่ยมันต้องการประมาณ 300 มิลลิกรัมขึ้นไป ตัวนี้ก็มีถึง 450 ด้วย ก็ทำให้ขาวจริง แล้วก็ทำให้bling จริง ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Gluta Italy หน้าตาเป็นแบบนี้
ก็นั่งคุยกันอยู่ดีๆอะสักการตอนบ่ายเซ็นใบลาออกนะ
นี่นะ ผ่านอย.เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นวัตถุดิบที่เลือกใช้ทางธรรมชาติด้วยค่ะ โอเค อ่ะ เอาตามนี้ก่อนละกันนะ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะผิวขาว ผิว bling ทั้งตัวขาวใส นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป ก็ตัวนี้เลย Gluta Italy ค่ะ ฝากไว้ แล้วเดี๋ยวมีผลิตภัณฑ์อะไรมา เดี๋ยวจะมาฝากอีกละกัน บ๊ายบาย